เดี๋ยวถ้าลุ้นกันเฮามันสิตกร่องพอดีบ่ มันเฮาต้องไล่หม่องฟิวหม่องหยังมันดีๆนะครับ นี่คือจังซี่มันยังฟิวออกมาได้เราต้องไปปิดให้ได้ให้ดีก่อน สวัสดีครับ เจอกันเช้านี้กับ เฮ็ดอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์น้ำนะครับเดินน้ำ สวนอ้อยสวนมัน อาจสิ ลงทุนเนี่ยครับใส่ท่อนิ้วเนาะ ท่อตัวนี้มันท่อนิ้วไหม นิ้วนะครับนิ้วครึ่ง แม่นบ่น่าสินิ้วครึ่ง เพื่อให้เป็นระบบ อะไรครับระบบน้ำพุ่งนะที่เคยบอกไว้ เสียวมาเจาะครับเจาะรู ใส่10เซนนะครับ10เซนก็ประมาณ40เมตร40เมตร เอาใส่ง่ายเอานะครับง่ายเอา น่าจะใส่อายุการใช้งานน่าสิโดนกว่าน้ำพุ่ง เจาะรูเอานะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ ย้ายง่าย เป็นอย่างไรสิผ่านบ่ ความห่างของหูกะเอาครับ พอประมาณ บ่ทีไรก็ได้ ประมาณ20กว่า30กว่า คร่าว ผมว่าการใช้งานสิใช้งานได้หลายปีกว่าเข้าซื้อ สายน้ำหยดโอ้ยสายน้ำพุ่ง ถอดเก็บง่ายนะครับ ขาวๆ ดูกับแท่งสลับนะครับ แท่งสลับเอา นี่ก็ สิใส่ เครื่องสวนมันนะครับ แล้วก็สวนอ้อย ที่เคยบอกไว้ โอเค เดี๋ยวตัดสายครับ อันนี้ คร่าวๆ ก็สิประมาณนี้นะครับ 10 เซน 40 10 เซนนี่ก็ประมาณ 40 เมตร 40 เมตร แล้วเวลาเรา ร่องสั้นร่องยาวเรายัง เคลื่อนเอา นะครับ ย้ายเอา โอเคครับ เจาะแล้ว มาลองเทสครับบัดนี้ สิเป็นยังไง จะผ่านไหม นะครับ มาลุ้นกัน มันจะโอไหมนะครับ มันจะมีสองแบบที่ใส่นะครับ ใส่ได้ สองแบบ ขึ้นอยู่กับปั๊ม อันนี้เป็นปั๊ม ติดเครื่องสูบน้ำ ปั๊มขาวธรรมดานะครับ อาจสิเอิ้นหยัง แรงอาจสิบ่ถึง นะครับ แรงดันอาจสิบ่ถึง แต่ว่าคันเล่น น้ำพุ่งนะครับ มันต้องเป็นปั๊มแรงดัน น่าสิได้นะครับ แต่ว่าบ่มีปั๊มแรงดันนะครับ นี่ใส่ปั๊มขาวธรรมดา ติดมาเอาเครื่องสูบน้ำ เดี๋ยวสิเทสลองเบิ่ง การใส่ เดี๋ยวผมสิลองให้มันพุ่งก่อน มันสิพุ่งได้ส่ำใด และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปลายเพิ่นผมลืมเอาหัวอุดมา ก็เลยใส่ สายยางหัดเอาก่อน มันอาจสิไปหัวปลายก็ได้ เบิ่งลักษณะการวาง ก็สิวางนี่คือระบบน้ำพุ่ง คือเฮาวางอยู่กลางนะครับ กลางร่องที่บ่มีอ้อย กับอีกระบบหนึ่งคือ เอาจะขวำฮูลงครับ นี่มันจะเป็นฮูเนาะ นี่ครับ ขวำฮูลง แล้วมาวางใส่ร่องอ้อยเลยนะครับ ใส่แถวที่มีอ้อยเลย นี่มันก็สิ เต็มร่อง ส่วนร่องกลางที่บ่มีอ้อยก็สิบ่เป็นหยังนะครับ บ่เปียก แต่ว่าผมสิลองระบบพุ่งก่อน เป็นจั่งใดเฮายังมาแก้เรื่องปั๊มนะครับ เดี๋ยว จัดการปั๊มนะครับ เติมน้ำมันก่อน สิเป็นจั่งใด บ่ทันเติมหลายหรอกครับ เทสซื่อๆ เอาให้มันติด แล้วเอาน้ำขึ้นก่อน ปั๊มขาวธรรมดานะครับ ตัวนี้ นะครับ เบิ่งลักษณะปั๊ม เป็นปั๊มขาวธรรมดา บ่แม่นปั๊มแรงดัน เป็นปั๊มแรงดัน เฮาสิก็สามารถเฮ็ดเป็นระบบพุ่งได้ดี ได้ดีกว่า ล่อครับล่อ ต้องล่อปั๊มขาวพวกนี้ต้องล่อน้ำ มีสายแตก เดี๋ยวจะแก้ ลองระบบก่อน มาอยู่ครับ มาแล้ว จึ๊ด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  เอา กำลังพุ่งครับกำลังพุ่งไหลนี่ ไหลไปเรื่อยครับ นี่คือระบบน้ำพุ่ง สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวมันสุดมันก็จะเบาไปเรื่อยเพราะมันจะยาวนะครับ ปกติเขาต้องใส่ ปั๊มแรงดันสิดีเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเบิ่งนะ แต่ถ้ารุ่นกันเท่ามันติดตกร่องพอดีป่ะ มันเท่าต้องไล่หมองฟิวหมองยังมันดีๆนะครับ นี่คืออย่างที่มันยังฟิวออกมาได้เราต้องไปปิดให้ได้ให้ดีก่อน โอเค ระบบคร่าวๆครับ มันเป็นปั๊มแรงดันได้แต่ดีเลย แฮงปั๊มบ่ถึงครับ แรงปั๊มไม่ถึง นี่คือเบิ่งแล้วแฮงปั๊มบ่ถึงครับ เราต้องใช้ระบบคว่ำนะครับ แบบนี้ สู่คว่ำดีกว่า คว่ำไปในร่องเลย เดี๋ยวลองแก้เบิ่งครับ แก้เป็นคว่ำเบิ่งมัน แล้วมันก็สิบ่ได้เร่งเครื่องแฮง ปกตินะครับ คันใช้แบบนี้ก็บ่ค่อยมีปัญหาดอก เพราะว่าอาศัยว่ามันไหลตลอดแนวนะครับ จั่งใดมันก็ซึมหากันอยู่แล้ว ปกติ แต่ทางที่ดีมันต้อง คันอยากได้แฮงดันดีๆ ก็ต้องปั๊มแรงดันนะครับ มาใส่กับระบบน้ำพุ่งแบบนี้ เป็นหยังผมคือเอาท่อพาสลอนนะครับ ท่อ เป็นท่อตัวนี้ เพราะว่ามันสิเก็บง่ายนะครับ บ่ถอดประกอบง่าย และเก็บใช้ได้โดนนะครับ ได้หลายหลายปี กว่าเราสิซื้อระบบสายน้ำพุ่งเนาะ เดี๋ยวถ่ายน้ำออกครับ เราจั่งย้ายเป็นระบบคว่ำบาดนี้ คว่ำใส่ร่องอ้อยเลย เอาแบบง่ายๆ มันยังสิบ่ได้เร่งเครื่องเนาะ เดี๋ยว นี่ครับอันนี้เขาเบิ่งระบบคว่ำ ระบบคว่ำนะครับ แบบนี้สิประหยัดน้ำมันกว่านะครับ แต่ว่าไหลดี สิเน้นร่องตัวนี้แบบนี้ นะครับเน้นใส่ร่อง นี่ ไม่ต้องเร่งเครื่องแห้งก็ได้ครับแบบนี้ คันระบบแบบนี้ ออกทุกรูเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเร่งคอยได้เลย นะครับลืมของอุด บ่เป็นปัญหา ครับมันก็ง่ายต่อการจัดการนี่ได้ผมว่า ดีก็สิย้ายท่อนะครับถอดย้ายถอดย้ายเรื่อยๆ อัดเข้าไปอัดเข้าไปทุกแถว บ้านนี้ ขั้นบด ดูไข่ดูไข่นะครับหรือว่าดูขัน สกรูครับมายิงใส่ข้อต่อ เพราะเขาจะได้เวลาเขาเคลื่อนสมมติโบชุดซ้อยอย่างนี้ครับโบชุดล่องเนี่ยเขาสามารถดึงเลย ดึงได้เวลาเขาย้ายยับไป คือจริงๆผมอาจจะเจาะตืม นะครับ เจาะตืมอีกประมาณ6 เซน 4 เซน 5 เซน 6 เซนนี่แหละ นี่ให้มันมาอยู่ในลักษณะแบบนี้แบบนี้ เอาคร่าวๆครับ ปกติก็ห่างกว่านี้ก็คงถือว่าเป็นหยังบันได คร่าวๆครับ การเพิ่มผลผลิตในไร่อ้อยด้วยระบบน้ำนะครับ ลองทุกอย่าง ที่คิดว่า ดี จนกว่าจะ อยู่โตพุ่นละครับ มองหา สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับและก็เพิ่มผลผลิตอ้อย ให้ได้มากที่สุด พอแปลงมันสั้น มันก็เฮ็ดได้ง่ายแต่แปลงยาวเขาก็อาจสิ พลิกแพลงเรื่อง รูน้ำหยดนี่แหละครับ <coughs> ยาวกว่านี้อาจจะเจาะห่างกว่านี้ก็ได้ พัฒนาไปครับลองผิดลองถูกไปนำกันนี่แหละสำหรับ ใครพอมีทุนนะครับ ว่าไงครับที่เจ้าของนั่นแหละ พื้นที่เจ้าของบ่ได้ย้ายอุปกรณ์หลาย ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเพิ่มผลผลิตได้ ระดับหนึ่งพุ่นละ อาจสิคันเฮาขยันแน่นะครับ ดูแลแปลงน้อยๆเนี่ยอาจจะได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับจากที่ได้10 ตันอาจจะได้เป็น20 30นะครับแล้วแต่ เฮาขยันบ่ แต่ว่า ผมก็หนึ่งผมก็บ่ค่อยแนะนำให้เฮ็ดอ้อยนะครับ เฮ็ดหน่อยดอก มันสิมีส่วนต่างหลายนะครับเฮ็ดหน่อยก็เฮ็ดหลายนี่ การเฮาเฮ็ดหลายการดูแลรักษามันก็สิบ่ได้จุกจิก นะครับเฮ็ดตามระบบธรรมดาที่ ชาวไร่เขาเฮ็ดกัน ฮอดเวลาปลูกก็ปลูก ตามเวลานะครับเวลาใส่ปุ๋ยก็ตามเวลา เวลาดูแลรักษาฉีดยาฉีดหยังก็ ดูแลปกตินะครับ ถ้าเราเฮ็ดหน่อยสิคิดว่าสิเอาหลายๆมันก็คงสิตอบโจทย์บ่ได้หรอกครับมันก็ลงทุนหลายให้เราค่าเสียเวลานะครับ ดูแลรักษาอีกมันก็ บวกขึ้นมา คือเก่า บ่แม่นว่าเฮ็ด 10 ไร่ไปเปรียบเทียบกับเฮ็ด 30 ไร่ 40 ไร่นะครับ คันดูแลคือกันมันก็ผลผลิตมันก็ต่อไร่มันก็ส่ำกันนะครับ นอกจากเฮาสิเสียเวลาคลุกคลีกับมัน เฮ็ด 10 ไร่ก็อยู่กับ 10 ไร่เนี่ยเบิ่งเช้าเบิ่งแลงนะครับคันอยากได้ผลผลิตสูงก็ได้ เอา เทสระบบคร่าวๆครับ นี่ล่ะ เดี๋ยวผมก็สิย้าย เดี๋ยวผมสิไล่จากพุ่นมาก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันอิ่มก่อน ไล่จากหัวตัวพุ่นดีกว่า เขายังคอยขยับขยับมาทางพี่เนาะ ขยับมากินทางต้น คร่าวๆครับ มันก็ทั่วบ่ครับนี่ทั่วร่อง คร่าวๆ ซุ่มเริ่มแท่งก็เริ่มแท่งครับเห็นบ่ ตัวนี้อ้อยเริ่มแท่ง หลายอยู่ โอเค คร่าวๆครับคลิปนี้ เอาหลังจากเทสระบบน้ำเรียบร้อยครับ ร่องหนึ่ง พอแหละเพราะพื้นที่ซุ่มใต้มันยังซุ่มอยู่นะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่ผมเข้าน้ำรอบแรกๆนะครับดินก็เริ่มอยู่แล้วล่ะโหลดแลนได้นะครับเขาก็เริ่มมา ใส่หนวดกุ้งนะครับชุนหนวดกุ้งมาขูดไว้บัดนี้นะครับลักษณะคร่าวๆ เนาะ เบิ่งการแตก อ้อยก็เริ่มแท่งมาเรื่อยครับแต่ กล้องบ่ดี อาจจะเห็นบ่ชัด นะครับ เขามาตีดิน ไว้นะครับบาดนี้ ตีหน้าดินไว้ ก็เอาสุดหนวดกุ้งนะครับมาตีไว้ หนึ่งนะครับ แล้วเขาเข้าน้ำแล้วเป็นหยังเขาต้องตี คือบ่อยากให้ดินแน่นครับ ถ้าเขาบ่ตีเนี่ยมันถึกน้ำนะครับดินจะแน่น การแตกหนอแตกลูก สิบ่ดีซ้ำเขาตีไว้ แต่ก็สามารถมันสิ ดึงความชื้นขึ้นมาได้ดีกว่าเฮาถิ่มเลยนะครับหน้าดินก็บ่แข็งกระด้างการแตก หนอนะครับแตกลูกก็สิดี ก็เลยได้ตีไว้ ก็อีกประมาณเดือนนะครับ รอบมันสิมาเข้าน้ำอีก สิเป็นจั่งใดสิคือในความคิดบ่ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานบ่าวสานะครับแต่ก็สุดท้ายก็ขอบคุณ การติดตาม ครบ 5,000 นะครับ ครบ 5,000 ซับ 5,000 คนติดตาม ก็เป็นสิ่งดีนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวส่าเฮ็ดคลิป มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ไปเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาให้กำลังใจกันครับ เป็นประโยชน์ต่อคนเฮ็ดคลิป คนเฮ็ดคลิปก็มีกำลังใจเฮ็ด คันมีคนเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม เอา โอเคครับ คลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี